คิดเป็นพื้นที่เท่าใด
อ่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ
สอง
ฮะคืออะไรคะ ปองต้องการทาสีแผ่นเหล็กคิดเป็นพื้นที่เท่าใดอ่ะก็คือถามหาอะไรนะดอลลี่ถามหาพื้นที่ถ้าเราอยากรู้พื้นที่ เราก็ไปดูว่าสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคืออะไรคะ คือตอบดังๆค่ะคืออะไรคะ ความสูงคูณความยาวของฐานอ่ะพื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมอะไรคะขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูน สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเท่ากับอะไรนะคะเท่ากับ ความสูง อ่ะ ความสูงคูณอะไรคะคูณ
ความยาวของฐาน
อ่ะคูณความยาวของฐาน หรือว่าสูงคูณฐานนั่นเองนะคะคูณความยาว ของ ฐาน เอาความสูงคูณความยาวของฐานทีนี้ในโจทย์เรารู้หรือยังคะว่าความสูง คือเท่าไหร่ รู้หรือยังคะ รู้หรือยังคะว่าความสูงคือเท่าไหร่ ความสูงคือเท่าไหร่คะ คือสิบเซนติเมตรความสูงก็คือ ระยะห่างใช่ไหมคะของด้านที่อยู่ตรงข้ามกันถูกไหมก็คือสิบเซนติเมตรตรงนี้นะคะความสูงคือสิบทีนี้ความยาวของฐานรู้หรือยังคะ ความยาวของฐานรู้หรือยัง รู้หรือยังคะ ยังไปดูโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์ได้บอกความยาวของฐานมาไหมคะ โจทย์ได้บอกความยาวของฐานมาไหมคะป ห้า ไม่โจทย์บอกอะไรมาคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยด้านทุกด้านเป็นยังไงคะ ยาวเท่ากันทีนี้ด้านทั้งสี่ด้านนี้น่ะความยาวรอบรูปคือหกสิบ ทีนี้ถ้าคุณครูอยากจะหาด้านหนึ่งด้านเนี่ยคุณครูต้องหายังไงคะ เอาหกสิบไป อ่ะถูกต้องค่ะคุณเบิร์ตเอาหกสิบไปหารด้วยสี่แล้วก็ตั้งหารเลยก็ได้หกสิบหารด้วยสี่ สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงหกแต่ไม่เกินหก สี่คูณหนึ่งได้ สี่จากนั้นเรามาทำอะไรกัน ลบกันเหลือเท่าไหร่คุณแทนได้ฟังเลยลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองจากนั้นทำไงต่อ ชักศูนย์ลงมากลายเป็นยี่สิบสี่คูณอะไรเท่ากับยี่สิบบ้าง สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบถูกต้อง เอามาลบกันเหลือ ศูนย์แสดงว่าด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่คะ สิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ฐานคือเท่าไหร่ อาฐานก็คือสิบห้าความสูงคูณความยาวของฐานเสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จหรือยัง ทำยังไง เอามาทำอะไรกัน เอามาคูณกันสิบคูณสิบห้าได้เท่าไหร่นักเรียน สิบคูณสิบห้าได้ ร้อยห้าสิบเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยห้าสิบตารางอะไร
ตารางเมตร ตารางเซนติเมตร
โจทย์เป็นอะไรโจทย์เป็นเซนหรือโจทย์เป็นเมตร โจทย์เป็นเซนแสดงว่าตอบหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเซนติเมตรเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย